วัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนคะ เรามาที่ไหน คุณนาย
วาเลนไทน์นะคะไทยวาเลนไทน์
เรามาร้านวาเลนไทน์นะคะ อันนี้อยู่ที่ฮวาซองนะคะ อยู่ตำบลพลานค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เขตพลานนะคะ มาเที่ยวได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในโควิดเนาะ ในโควิด-19 อยู่นะคะ
เป็นยัง
อยากเล่นสนุกก็มีนะคะโต๊ะสนุก
สะอาดนี่ ของเปิ้ลห้องก็นี่ก็บอกไปดูเลยของเปิ้ลห้องก็นี่
เบียร์สดก็มีนะคะ เบียร์สดก็มี
สนุกด้วยนะคะ
แต่วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำนะคะ ดูเครื่องปรุงนะคะ
กินอย่างในห้องเนาะ กินอย่างในห้องนี่
ดูนะ
กินอย่างนะกินส้มตำกินอะไรง่ายๆได้
มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ เป็นร้าน ก็จัดแบบไทยเลยนะคะ โครงสร้างแบบไทยเลย หล่
สนุกอยู่ไหนอยู่ไหนไหนสนุก
อนจะมา อ่ะ นั่นไงไม้สนุกอยู่นั่นไง ลูกสนุกก็อยู่ข้างล่างไง
เราเหนือ
เดี๋ยววันนี้เรามาด
เนื้อมากิน
ูคุณนายคามเล่นสนุกนะคะอ่ะตั้งท่า
ตั้งค่านะคะ
อุ้ยตั้งท่าท่าก็กินขาดแล้วท่านผู้ชม แค่ท่าก็กินขาดแล้ว แล้วลูกสนุกรู้สึกมันจะอยู่ข้างล่างนะ มีปะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแต่ท่าก็พอ
ถ้าเหนือได้มันเป็นเหนือ
เอาแต่ท่าว่างั้น
แต่พอทำลูกตำ
ก็จะมีหลายโต๊ะอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้จุ๊บอันนี้เจ้าของร้านนะคะ คุณดาวเจ้าของร้านนะคะ
และสะอาด
นี่ ตรงนี้นะคะ
สะอาดกว้างขวาง
อันนี้ก็จะเป็นไว้บอร์ดหรือเปล่า
อันนี้ไงโต๊ะสนุก
เห็นดูแล้วเมื่อกี้ถ่ายโต๊ะสนุกแล้ว
โน่นไม่บอด ทางโน้น
อันนั้นไม่ใช่ไว้ถอด
ทางโน้น
ไว้บอร์ดและสีดำ
ที่
ไว้บอร์ดแล้วสีขาว
โน่นนะเขาเขียน
Blackboard ไง blackboard
ก็บอกว่าไว้
blackboard
แบกไม่ใช่ไว้
บอร์ด
blackboard อ้าว
ไว้บอร์ดเลยสีขาวสีดำ
อาซิเอาซิ เล่นสนุกท่าตั้งท่าสนุกให้ดูหน่อยสิ
แต่ต้นนะ
ตังมาหาตังมาอมไหนลูก
มา
ลูกอยู่ข้างล่างไงในถุงอ่ะ หาลูกสนุกก็ไม่เจอท่านผู้ชมเอ้ยแล้วจะมาเล่นสนุกได้ไงเนี่ยอ้าว
ไหนดูก่อน
นี่ไงในถุงอ่ะดูดิ
เพราะว่ามันไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ไม่มีเหรออ้าวแล้วลูกเข้าไปทิ้งไหนแล้วอ่ะมีแต่โต๊ะนี่เหรอ
ก็ถามหาลูกมันอยู่
อันนี้
เดินหาลูก
นั่นไง
เดี๋ยวเซียน
เดี๋ยวนะคะ
จะตั้งให้
วันนี้เรามาเดี๋ยวดูนะเซียนดูเซียนนะดูเซียนเซียนตั้งลูกนะคะท่านดูวิธีการตั้งยังไง
ตั้งให้มันตรง
ตั้งให้มันตรงว่างั้น <laughs> แล้วเราจะยิงลูกไหนก่อนอ่ะเอาลูกขาวตกไหมเอาลูกขาวตกหลุมไหม <laughs>
จบเลยลูกขาวลงหลุม
ดูท่าคุณนายคามนะคะนี่โห
ไปเลย
สุดยอดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ
ท่านี้เลยนะเนี่ยท่านี้เลยนะ
ไปเลย
โอเคอ้าว
เอาไปลูกตีมันอะ
ลูกสีอยู่ไหนอะแล้วเราจะแทงยังไงอะ
แทงขึ้นแทงให้มันแตกอันแรกอะไปแทงให้มันแตก
แทงให้มันแตกใช่ไหม
ใช่ไหม
แทงลูกขาวมา
แท
แทงลูกขาว
งลูกขาว
โอ้ยตั้งไกลเกิน
มาตั้งไก่ไอ้ตัวเอง
ช่าง เอาใหม่เราจะตั้งลูกใหม่ต้องไปตั้งตรงกลางนะคะ โอเคโอเค
ตั้งตรงกลางใช่ไหม
อืม
เราจะตั้งลูกใหม่นะฮะ ช้า
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
โอเค อ้าว ดูท่าคุณนายนะคะ คุณนายขามจะ ลงไหม
ไม่แรงค่ะไม่แรงไม่แรงไม่แรง
ลงไหมลงไหมลงไหม ไม่ลง เอาใหม่
ไม่ลงไม่ลง
เอายิงใหม่ ยิงใหม่
หา
เอาสีเขียว
มา
เอาลูกสีเหลืองให้ลงดิ ลูกสีเหลืองให้ลงหลุม
ปน
สีส้มๆอ่ะ โอเค
ไป
ดูนะ ดูคุณนายคิมนะคะ
ลงไหมลงมั้ง
ลงไหมลงไหมดูท่า ดูท่าก่อน
ท่าลงท่าลง
เปิดไฟข้าง
ว้าว เกือบไม่ลงไม่เป็นไร
ๆว่าเป็นอย่างนี้
โอเค
มันจะได้แจ้ง อ๋อเป็นอย่างเนาะมันแจ้งอย่าง
เธอเอาลูกสีเขียวสิ
ลงกันเล่นกันจริงๆ
อ้าว
เธอเอาลูกสีเขียว
ลูกไหนก็ได้ไหมอ่ะ
เอา
ขอให้ลง
เออ อ่ะ
ปัญหามันไม่ลงไง
ดูท่า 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 คุณนาย ดูท่า
ใส่ชุดนี้เพื่อที่จะมาแทงสนุก
<laughs> ดูท่ายิงสนุกอ้าว อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ไม่ลง
ไม่ลงเอาสีแดงเอาสี
เอาใหม่เอาใหม่
มากเลย
แดง
เอาสีแดงให้ลงเลย
ใส่ชุดนี้เพื่อที่จะมาแทงสนุกไง
ใช่ใช่ ชุดของนักสนุกกี้เลยนะคะ
อ่ะ
ลองบ่อยๆยังไงมันก็ไม่ลง
ช้า
ไม่ลง นี่
อ้าวไม่ใช่ นึกว่าลูก
แค่มันโชว์
ดีนะ
ขาวนึกว่าลูกสีขาวจะลง
แค่มันโชว์ยังใช้ได้
ดีลูกขาวไม่ลง เอาเลย
ผัวบอก
ยิงยิง ยิงลูกขาวให้ลงสิ
แฟนเราชอบนะอยากให้เราไปเล่นไปนั่งชอบอยากให้เราเป็นนักสนุก
เออเอาเลย
ใคร
แฟนเรา
ผัวมันนั่นแหละ <laughs> เอาดีเอาดีดี
ผัวฉัน
แล้วลูกไหนก็ได้ ตามใจชอบ
ตามไปชอบ ไม่โดนจะลง
ไม่เป็นไรเอา
ขนาดอันนี้หลุมแบบหลุมเกาหลีนะเนี่ย
หลุมเกาหลีเลยเหรอ หลุมไทยมีด้วยเหรอ
หลุมไทยยังแบบ ใช่หลุมไทยเล็กนิดเดียว
จริงอ่ะ
ใช่
ขนาดหลุม
หลุมก็
ถ้างั้นหลุมเกาหลีใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ลงเอ๊ะ
ไม่ใช่ไง
นี่อันลูกนี้น่าจะลงเลยฝั่งนี้
มันก็น่าจะไง
ใช่ ถ้าฝั่งนี้น่าจะลงนะ
น่าจะลงนะ
มันแทงไม่ได้มันแทงยากมันแทงไม่ได้
ลูกสีแดงน่าจะลงนะ สีแดง ไม่ได้เหรอ
คือเรา
เอาเงี้ย เนี่ยสีเขียวเลยนะ พุ่งใส่เอาสีขาว
เราไม่เซียนเพราะว่า
คือใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่นัก
ก็ลองไงก็มาหัดไงวันนี้มาหัดสนุกเกอร์
เอาตรงนี้นะ
เออ เอาเลย
เพราะว่า โอ้กระโดดอีกเข้าเนี่ยลูกเขา
โอ้ ตัวเองด้วย
<laughs> หรือเจียวดิ
ลูกจีอะแทงได้เวลามันแทงเนี่ยมันไม่ทำลูกให้
มา มันมา
เออใช่
อันนี้จะเลือกเอาลงเลย
เอาดีเอาดีเอาดีลูจี
มันมา ไก่มาไก่ มันมาไก่
เอาลูกไหนก็ได้ เอาฝาเข้าไปในกลุ่มลูกเยอะๆอ่ะ
นี่เหรอโอ้ยแล้วจะกลุ่มไหนวะ
เออ
คือไอเนี่ยนะ
ฟาวฟาว
ฟาวแล้วโดนฟาว
ฟาวนี่ฟาว
หล่อนฟาว
ถ้ากิ๊กอยู่ในกิ๊กด่าเลยขนาดนี้ยิงไม่ลงเลย อย่างเงี้ยยิงไม่ลงอีกเลย
ต้องเข้าใจไม่ได้ฝึกนะ
อืม
มาแต่ครั้งแรก
เชื่ออู้
ตีอยู่ครั้งเดียว
ว้าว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 ลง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 
จีเอาลูกนั้นลง
เฮ้อ
เอาลงแล้วนี่
<laughs> ลงแล้วเหรออ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปทำกับข้าว
ไม่ลงเหรอ
แล้วจีเอาลูกนี้ลงอ่ะ
ลูกนี้เหรอ
อ้าวไม่สีเขียวพี่
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงเนี้ย
สีเขียวง่ายกว่า
แทงตรงนั้นน่ะ
แล้วว่าสีเขียวง่ายกว่านะ
มันไม่ลงนะ
ไม่ลง เอาสีขาวแบบพุ่งมาโดนสีเขียวสิ แล้วว่าน่าจะโอเคกว่าเออ
เขาพูดจะเลือกได้
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าคือมันมองได้นะแต่เรามันทำยากนะเพราะมันมุมไม่ได้มันก็ไม่ลงนะ
สั่งได้ <laughs> โอเคโอเค เชื่อ ว้าวสองกงลงไปแล้วนะครับท่านลูกเขียวลูกเขียวกี่แต้ม
ไม่รู้
<laughs> คือแบบว่าเล่นแบบไม่รู้ว่ามันมีกี่แต้มนะคะ
พี่มีคนมาซื้อของกับเจ้า พี่ดาว
<laughs> มีลูกค้าค่ะ
มีคนมาซื้อของนะ
มีลูกค้ามานะคะโอเค
ที่เสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
สันนิษฐานดูว่าใน1 ชั่วโมงนี้คงจะไม่ลงแน่นอน เพราะฉะนั้น
ไม่รอช่างไม่รอ
เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมการแทงสนุกของสาวๆนะคะ
ชม
ของสาวๆทีมเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โดยเฉพาะคุณนายคามนะคะ เนี่ยถ้าหล่อนแล้วก็ชุดของหล่อนเนี่ยเป็นชุดมาแทง
เตรียมมาเลย
สนุกโดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เตรียมมาแทงเลย